สวัสดีค่ะทุกผู้ชม วันนี้พบกับหวยแม่สว่างเนาะค่ะพบกับเจ๊แดงในคลิปหวยแม่สว่างค่ะเนาะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน แต่ว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันได้นะคะ เสี่ยงโชคกันได้ งวดละสนับสนุนในการซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเขาหมุนออกมาทุกงวดอย่าท้ออย่าถอย เจ๊แดงบ่ถอยสักมื้อหนึ่งต้องเป็นของเฮา ปีกายนี่ท้อค่ะปีกายนี่ก็สิเป็นลักษณะนี้ปีที่แล้วท้อท้อเฮ้ยสิเซาซื้อเซาซื้อเฮ้ยสู้หนาวซั่น มื้อหนึ่งก็เป็นของเฮาเจ๊แดงได้เฮ ถูกทั้งบนทั้งล่างได้หลายแสนโอ้ยได้ทึนขึ้นมาแล้วคุ้มค่าแล้ว นี่ล่ะบัดงวดใหม่ก็มีพลังสู้อีกถูกอีก บัดงวดใหม่มีสู้อีกถูกอีกถูกอยู่สี่งวด ต่อจากนั้นก็ได้แต่ทุนได้ บ่ได้กำไรได้แต่ทุนเสียบ้างได้แต่ทุนบ้างเสียบ้างได้แต่ทุนบ้าง เอ้ยเลือดนักสู้อีหลีสู้จนทุกข์สู้จน สู้จนจนสู้จนรวย ต่อไปนี้เฮาสิสู้จนรวยค่ะ สู้จนรวย <laughs> กว่าสิรวยได้มันเบิดหน้าหลายทงนะสิว่าเด้นั่นน่ะเอ้ย นะคะ เอาหวยแม่สว่างถูกมา สี่งวด สมัยก่อนเจ๊แดงเฮ็ดคลิปน่ะ อัน เฮ็ดคลิปน่ะถูกเป็นสิบกว่างวดที่เจ๊แดงแนมมาแนมมาสองสามงวดบ่ได้ลงคลิปปลอมต่อมามาลงคลิปก็ถูกถูกเป็นสิบกว่างวดอีกสมัยนั้นเนาะปีกะปีก่อนนี่ แต่ว่าทุกคนบ่สนใจเพราะว่าเจ๊แดงก็บ่นำเสนอบ่บ่สนใจไปสนใจหวยปู่นั่นปู่นี่วัดนั่นวัดนี่เพิ่นมาแฮงหวยแม่สว่างบ่มาแฮงบ่มีคนเบิ่งพอหมื่นคนเนาะค่ะแต่ละคลิปน่ะแต่ว่าถูกได้ถูกดีเลขบ่งามก็ถูกนะ เลขเลขอันหนึ่งสอง ปีกายนี่ ออกแปดหนึ่งสองบ่ปีกายปีนี้ก็มาออกแปดหนึ่งสองอีกเนาะปีนั้นปีก่อนนี่แปดหนึ่งสองก็ออกคนบ่ถูกแม่สว่างถูกหนึ่งศูนย์ก็ออกเด้อค่ะอยากถามท่านผู้ชมว่าหนึ่งศูนย์นี่กับหนึ่งสองปีนั่นน่ะ อันใดออกก่อนกันเนาะ หนึ่งศูนย์หรือว่าหนึ่งสองออกก่อนปีนี้สิบ่มาหนึ่งศูนย์อีกคือเก่าบ่ อันปีนั้นหนึ่งศูนย์ก็ถูกหนึ่งสองก็ถูกขนาดเลขบ่งามซุมอื่นบ่ถูกเลขแล้วถูกบัดนี้ มาผิด ตรงที่หวยสัญจร หวยสัญจรเจ๊แดงถูกสามสองอยู่จากไสเนาะ จากจากหวยไม่มีที่มาหวยเพิ่นนั่งเอาสามสองเนาะ แม่สว่างเพิ่นก็ ถูกอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ลง หรือถูกอยู่นี่ล่ะสามสองงวดนั้นเจ๊แดงก็ได้หลายอยู่ วันนี้ งวดเขาสัญจรนครนายกจำได้เนาะ บัดนี้เลขเพิ่นบ่ถูกตอนนั้นมา สี่งวดเพิ่นเลยเซาเฮ็ดเนาะบัดนี้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นลองเฮ็ดขึ้นมาอีกเพิ่นก็ถูกอีกก็เลยเอามาลงช่องก็มาถูกสี่งวด ถูกสี่งวดล่ะเจ้าของบ่ซื้อคิดว่ามันสิบ่ถูก บัดนี้งวดสิซื้อบัดนี้งวดซื้อ ทุ่มเอา บ่ออก ทุ่มอีกเทื่อที่สองทุ่มอีกเทื่อที่สามบ่ออก เทื่อที่สี่ก็บ่ออกเทื่อที่ห้าจั่งออก เทื่อที่ห้าก็หกเจ็ดแปดถูกสามสี่งวด บัดนี้มาซื้ออีกบ่ถูกอีกก็บ่ถูกสามสี่งวดเฮ้ยสลับกันอยู่จั่งซี้ล่ะงวดที่แล้วเจ๊แดงก็ทุ่มบ่ถูก ก็ผิดมาสามงวดพองวดที่สี่สิเข้าบ่เจ๊แดงซื้อหกสี่ไว้แต่ว่าบ่กลับเลขเพิ่นสิกลับนำแล้วก็บนล่างนำ ก็งวดที่สี่ หกสี่เข้า บัดนี้งวดนี้มันสิเข้าบ่ขอให้เข้าให้ลื่นให้ไหลต่อไปจักสี่งวดแต่ว่าเจ๊แดงคือสิบ่หนักเนาะ สิเอาหนักหรือสิบ่เอาหนักเนาะ เออเบิ่งหลายๆท่านประกอบกันแต่ว่าถ้ามันตรงกันนะมันออกยากเด้ถ้ามันดังนั่นนะมันสิไปออกตัวที่บ่ตรงกันที่บ่ดังน่ะนะเนาะ งวดนี้รู้สึกว่ามันสิมาตรงกันกับหลายท่านอยู่ ตรงกันกับหลายท่านแต่ว่ามันสิออกตัวสวยๆงามๆนำเขาเจ้าหรือว่ามันสิออกตัวบ่งาม พิจารณาเบิ่งค่ะท่านผู้ชมเนาะ ไปเบิ่งนำกันเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์สั่งซื้อครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ งวดหกสี่อ่ะไปเบิ่งนำกันค่ะบัดนี้ นี่ค่ะท่านผู้ชม เลขเพิ่นสิมา เจ็ดตัว เก้าตัวแปดตัวแล้วแต่บางงวดค่ะ เอาค่ะ หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เจ๊แดงก็ซื้อถิ่มๆไว้โดยบ่กลับเนาะโอ้ยบัดเฮาซื้อน่ะบ่ออกนะ นี่ค่ะ แต่ว่า อันนี้เป็นตัวกันของเพิ่นถ้าซื้อตัวกันนำจะถือคู่งวดเพิ่นว่าน่ะ มันก็เข้ากับเลขที่โด่งดังพร้อม เจ็ดสามแปดสามเก้าสามนี่ดังคักมันก็เลยได้ซื้อหลายซั่นเด้ค่ะท่านผู้ชมซื้อของเพิ่นเนี่ยซื้อถิ่มๆไว้บ่กลับ มันซื้อตัวนี้น่ะมักคักนี่นะ ตัวกันของเพิ่นนี่ต้องออกตัวกันเด้อถ้าบ่ออกตัวตรงนั้นมาออกสี่หกเนาะค่ะเอ้าตามงวดนี่สิออกตัวใดมาเบิ่งนำกันค่ะ บ่แม่นว่าสิออกตัวใดสิได้ตัวใดเพิ่นสิให้ตัวใด <laughs> เพิ่นให้มาจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชมอ้าวเออเนาะ สองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง สองสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองนี่ล่ะโตสิบ่คือไผท้ายสองนี่ล่ะแต่ว่าหนึ่งนี่จะคือกันหลายคนเด้ค่ะ เขาเจ้าเด่นหนึ่งมาหลายคนเด่นห้ามาหลายคนเพิ่นวงให้ที่ห้าหนึ่งกับสี่หนึ่งกับสามสองกับสี่สองค่ะ เพิ่นวงให้เนาะ ส่วนมากเพิ่นก็ออกตัวนี้แน่ออกตัวอยู่นี่แน่ออกตัวอยู่นี่แน่ส่วนมากออกตัวอยู่นี่ก็หลายรอบ ออกตัวอยู่นี่ก็หลายรอบออกตัวอยู่นี่ก็หลายรอบ ตัวอยู่นี่ก็ออก ที่แนมๆมานะ อ่า หนึ่งจะออกดูที่สุดอยู่ตรงนี้ รองลงมาก็จะตรงนี้รองลงมาก็อยู่ตรงนี้เนาะค่ะ ที่ออกบ่อยๆค่ะ สองหนึ่ง แต่ว่า ห้าหนึ่งสิมานำกันบ่ J แดงสิบอกไว้ว่า เซียนหนองคายก็วิ่งบ่เคยพลาดแต่ว่ามันสิมานำกันบ่ เซียนหนองคายวิ่งหนึ่งกับห้า งวดก่อนวิ่งสี่กับสองเพิ่นบอกว่าทำสูตรผิดเพิ่นก็เลยมาวิ่งศูนย์กับสองมันก็เข้าสองอยู่ค่ะก็สองยังยั่งอยู่เนาะ อ่า งวดนี้เพิ่นได้ หนึ่ง กับห้าเพิ่นเน้นที่หนึ่ง ซึ่งมันตรงกันถ้ามันตรงกันถ้ามันดังนี่อาจสิออก ที่บ่งามก็ได้เด้ค่ะ จั่งห้าหนึ่งมันงามแม่นบ่มีสิทธิ์มานำกันได้ถ้ามันบ่ดังนะมีสิทธิ์มานำกันได้คือกัน เนาะ ห้าสอง เพิ่นก็จับคู่ให้เซียนหนองคายเข้ากัน นะคะ นี่นะถ้าห้าถ้าหนึ่งก็มีหนึ่งห้าของเพิ่นถ้าสองก็มีห้าสองเซียนหนองคายก็ตรงกัน แต่ว่าอย่าว่ามาหนึ่งสองหนึ่งนะคะ ถ้าสี่มาก็ต้องมาสี่หนึ่งถ้าสามมาต้องมาสามหนึ่ง ถ้าห้ามาต้องมาห้าหนึ่งถ้าหกมาต้องมาหกหนึ่งแต่ว่าเจ็ดหนึ่งไปไหนคะเจ็ดหนึ่งตัวมันที่จะดังที่สุดนะ คนมาวิ่งเจ็ดกันนะตอนนี้หลายหลายเจ็ดมาแน่นอนงวดที่แล้วก็เจ็ดมาแน่นอน เอาเจ็ดไปทิมเขาก็มาใส่หกหนึ่งนี่เลยท่านผู้ชมนะ สี่หนึ่งของเพิ่นเลยค่ะ นะ เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเว้าลิงเลขแห่งมั่นแห่งเจ้า มาขายครีมกันต่อ ค่ะเซรั่มนาโนเซรั่มหน้ากระจก J แดงกระทาทุกมือค่ะ เห็นผลในคืนเดียวเลย เจ้าท่าเมื่อแรงเจ้าก็เห็นผลว่ามื้ออื่นเช้ามันตึงขนาดไหนเนาะค่ะ แล้วก็ จะเห็นผลเลย คือตึงทันทีให้เห็นเลยตื่นเช้ามาเนี่ยน่าจะเด้งเลย นะคะ นาโนหน้ากระจกเขาเอิ้น นาโนหน้ากระจกเนาะเซรั่มหน้ากระจกเพิ่นเอิ้นเนาะ แล้วก็ครีมพันสองร้อยบาท ฝ้ากระจ่างค่ะหน้าออกเพิ่นว่านั่นนะผู้เพิ่นใช้ถูกเด้นี่ ถ้าผู้ใช้บ่ถูกหน้าสิคล้ำเข้านี่ ให้ท่านทาไปเรื่อยๆอย่าหยุดใช้ค่ะเพราะจะไปตีกันกับสารสเตียรอยด์ของท่านหน้าใช้แล้วคือหน้าคล้ำๆ ใช้ไปเลยค่ะอย่าหยุดใช้ เนาะค่ะ บอกว่าใช้ไปเลยให้หมดชุดไปเลยแล้วมันจะออกเองค่ะท่านผู้ชมนะแล้วก็หน้าหน้าสวยหน้าตึงคือกันเดี๋ยวนี้หน้ากระชับหน้านุ่มค่ะนุ่มผิดกันตัวนี้คือกัน ใช้ครีมตามท้องตลาดสีส้มนั่นน่ะราคาสี่สิบห้าสิบบาทนี่ ซื้อมาประกบกันเลยค่ะให้ท่านถูตัวนั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็มาถูตัวนี้ มันสิต่างกันลิบลับและท่านท่านถูตัวนี้ แล้วก็ไปถูตัวที่ก้อนละห้าสิบบาทมันสิผิดกันลิบลับเลยค่ะท่านผู้ชมผิดกันลิบลับเลยเจ๊แดงขอประกันเพราะว่าเจ๊แดงใส่มาแล้วซื้อมาใส่กันแล้วมันต่างกันขนาดไหนเจ๊แดงลองถูใส่กันแล้วเจ๊แดงไปอุบลปีกายเนาะ ไปอุบลเขาเจ้าใส่สบู่สีส้มเนาะเจ๊แดงเก่าสีส้มของเจ้าของไปนำลองถูเบิ่งของเขาเจ้าขึ้นนะว่าซั่นเด้ ก็เลยลองถู ถูล่ะเอ้ามันเป็นจังซี่บัดนี้ก็เลยมาถูของเจ้าของเอ้ยมันผิดกันเลยค่ะ ผิดกันมากมายเลยค่ะท่านผู้ชมขอบอก แล้วก็ยาสายตาสิบสองออยพัดนะคะ ผลไม้ชุดนี้เน้นไปที่ดวงตาและตับอ่อนและหัวใจนะนี่ นี่นะผลไม้นี่บำรุงหัวใจบำรุงตับอ่อนนั่นในในสารตัวนี้มันก็บอกว่ามีตัวยาที่บำรุงตับอ่อนอยู่เนาะ แล้วก็มันเป็นสิบสองออยพักอาหารเสริมเสริมทุกส่วนในร่างกายเน้นไปที่ดวงตาและตับอ่อนและหัวใจนะนี่ ตามที่อ่านเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ยาแคลเซียมแก้ปวดกระดูกให้ท่านท่านลองเบิ่งค่ะ ปวดกระดูกปวดเก้าลดบวมของเก้านี่ดีอีหลีแถวบ้านเจ๊แดงก็กินแถวแถวนี้เขาเจ้าก็มาซื้อ ก็ดีขึ้นเนี่ยค่ะถึงไม่หายขาดแต่มันทุเลาก็ดีแล้วโรคอะไรที่จะไปหายขาดนะมันไม่มีหรอกค่ะ เนาะค่ะ นอกจากคนจะหายขาดไปจาก โรคแค่นั้นนะนะ เป็นทุเลาซอยความเจ็บปวดของท่านให้เบาบางลงอย่าแพงซื้อเลขแห่งหลายกว่านั้นแล้วก็ ยาวิตามิน มันสิเป็นวิตามิน ไอซีหนึ่งพันมิลลิกรัมกินได้วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะคะเพราะว่ามันตัวยามันหลายบ่ให้กินหลายกว่านี้เด้ค่ะสองร้อยเก้าสิบบาททักมากค่ะวิตามินซีนะ กินมื้อละเม็ดเท่านั้นเนาะค่ะผิวก็จะขาวบำรุงผิวพรรณเสริมภูมิภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วยเนาะค่ะ เซรั่มนาโนหน้ากระจกราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทผลได้ค่ะนี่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  แต่เจ๊แดงขายอยู่แปดร้อยบาทถ้วนนะคะชุดตัวนี้ชุด สองพัน บาทเลย นะคะถ้าเป็นชุดเนาะ สนใจทักเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเจ๊แดงฟังเจ๊แดงจนจบเนาะค่ะเนาะ เน้นไปที่เจ๊แดงมักในขณะนี้ก็คือมัก ถ้าติดนะหนึ่งก็คือหกหนึ่ง สี่หนึ่งห้าหนึ่ง นะคะ ถ้าติดหานี่เจ๊แดงว่าจะจะเป็นห้าสอง หกสองกับบ่แน่เลขเขาเจ้ามาหกแห้งเนาะค่ะ แต่เพิ่นเน้นที่สามสอง เอ้า งวดนี้มาจักตัวล่ะ เก้าตัวหุ่นนะ บางงวดก็แปดตัวเด้อค่ะ บางงวดก็เก้าตัว บางงวดก็เจ็ดตัว บางงวดก็หกตัว แล้วแต่เพิ่นสิคำนวณออกมาได้ค่ะท่านผู้ชม เอ้า รวยๆถูกหวยเป็นนำกันค่ะ วันนี้หก จักตัวล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอุ้ยสิบตัวพุ่นจ้ะท่านผู้ชม ถ้าไปกลับก็ยี่สิบตัวก็ซาวเท่าขวาให้มันถึกนั่นเถอะเนาะ รวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ